ทำไมเป็นอะไรเพื่อนว่าอะไร
ผมบอกว่าพ่อทำคลิปปัญญาอ่อน
เพื่อนเข้ามาดูคลิปพ่อแล้วบอกพ่อทำคลิปปัญญาอ่อนเหรอ
อืม
สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะผมกำลังอยู่ในป่าดิบชื้นนะมันเป็นป่าอเมซอนนะที่มีชนเผ่าที่แบบ โหเขาน่ากลัวมากนะครับเขา เป็นพื้นที่ทำกินของพวกเขาอะในเขตนี้ นะ ดูนะ ผมชี้ข้างหลังให้ดูเราต้องใช้แบบเงียบๆนะผมชี้ดูนะนะเห็นไหม นั่นเป็นมะละกอที่ชนเผ่าเขาปลูกไว้นะ ชนเผ่านี้มีชื่อว่าชาวสวนนะ คุณต้องให้ความเกรงใจเขาเป็นอย่างมาก นะถ้าคุณไม่อยากหูชาเป็นเวลาสามวันเหมือนผม นะต้องให้ความเกรงใจเราค่อยๆไปผมจะพาไปดูว่าชนเผ่านี้เขาปลูกอะไรไว้บ้างนะไปผมเจออะไรแล้ว มะเขือ เป็นมะเขือ ที่เขาปลูกเอาไว้ นะตรงนี้เราใช้ความเงียบ ผมเจอ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ
อะไร สารคดีไง ไอ้เนย แม่งไอ้เด็กไอ้เด็กนิสัยเสีย เว้ยพังหมดแล้วสารคดีพังหมดแล้วอุ้ย นะ ไอ้เนยเนย เจอตัวแล้วหนีมาบ้านย่า สวัสดีครับ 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 <laughs> คุณเนื้อทองคงเลิศใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ครับ
อ่าวันนี้นะฮะตอนผมไปทำงานผมบอกคุณว่าไงครับ ให้คุณตากผ้า
ผมลืม ก็ผมลืม
คุณไม่ตากคุณลืมนะฮะ นะฮะ ครั้งนี้นะครับคุณทำผิดนะผมคุณไม่ต้องมองผมยึดโทรศัพท์คุณหนึ่งคืนนะฮะคุณดูหน้าไป <laughs> นะฮะ เดี๋ยวมาส่งมาครับยึดจริงนะฮะผมยึดจริงเร็วๆถ้าคุณไม่ส่ง นะครับขัดขืนเจ้าพนักงานผมคืนคุณวันจันทร์นะคุณจะเอายังไง วันนี้วันเสาร์ ส่งมาดีมากใต้โต๊ะ <laughs> มาเร็วๆเร็วๆ เฮ้เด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 ้ เด้เด้เด้ เนิร์ด
หึ
มีคนก็บอกว่าให้พ่อไว้หน่อยเว้ยพ่อมีลูกสาวแล้วเดี๋ยวหนุ่มมาจีบเองไงจะได้เกรงใจเห็นหน้าพ่อแบบดุๆหน่อยไงพ่อเลยแบบจะลองไว้ดีไหมเอาแบบเข้มๆเลย
ก็ลองดูสิ
ไปเลย ลองเหรอ
อืม
เมีย
อืม
ยาวอย่างนี้เฟิร์มๆดุๆลองดูไหม
อืมลอง
เออเดี๋ยวลองดูดิมันจะเป็นยังไง เนิร์ด
อืม
อันเนี้ยโหดแล้วเหรอ
อืม
เนย
ว่า
เองใช่ไหมที่แบบเป็นคนทำบ้านให้พ่ออ่ะใช่ป่ะโอ้แบบสะอาดเลยอ่ะในครัวก็ด้วยใช่ป่ะโอ้
ใช่ ใช่
ย เองหรือเปล่าที่ซักผ้าให้พ่ออ่ะคราวที่แล้วเนยก็ซักผ้าให้พ่อคราวนี้เองก็ซักผ้าให้พ่อถูกไหมเอ้ยประทับใจแล้วแหม
ใช่ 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 ใช่
ไหนหนูลองไปหยิบกางเกงมาให้พ่อดูสักตัวสิกางเกงเอ้ยสักตัวที่ชื่นใจกางเกงตัวโปรดเลยมันมีอยู่สีน้ำเงิน
ได้เลยได้เลย
เอ้ยไปลองหยิบมาดูสิเออ
ได้เลยได้เลย
เออเดี๋ยวเรากางให้พ่อดูดิตัวโปรดพ่อเลยโอ้ย คราวที่แล้วไอ้เนิร์ดเสื้อโอ้โห อันนี้คอนเทนต์ไหมลูกคอนเทนต์ไหม เออเป็นคอนเทนต์ หนูทำดีมากลูกหนูตอบพ่อสิว่าหนูไม่ได้ทำแบบไอ้เนิร์ด โดยการเอา ไฮเตอร์ ผ้าขาว ซักลงไปในเครื่องซักผ้านี้ทั้งหมด
ใช่
หนูไม่ได้ทำใช่ไหมลูก
ใช่
ไม่ได้ทำเหมือนเนิร์ด
ใช่
ใช่คือทำหรือไม่ทำ
จ
อ่า อ่า หมด
ำหนูเก่ง
อ่า ประทับใจลูกขอบใจ อืมขอบใจเธอมาก อ่า หมดถัง เราซื้อไว้ให้เธอแล้ว เรารู้ว่าเธออยากได้ ยกชุดเลยเนี่ย เครื่องสำอางอะเธอ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะใช้ได้หรือเปล่านะเพราะเราไม่ได้ซื้อของแพงมา
ใช่แล้วหนูจะใช้ได้ไหม
ทำไมเธอจะแพ้เหรอเธอก็ลองสิเนี่ยทำไมอะ ลองสิ
นั่นสิ
ใช่ไหม
น่าลองนะ อ่ะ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 
เธอ
อืม
เอาจริงนะ จะแต่งหน้าจัดอย่างเงี้ยไปโรงเรียนจริงเหรอ
ไม่อะ
อ้าว แล้วอันนี้คือลองหรือไง
ลอง
เป็นไงปวชวันแรกตื่นเต้นปะ
จะเป็น
โตเป็นสาวนะปวชปีหนึ่งแล้วอ่ะ
ส่วนพ่อก็แก่ขึ้น
อืมแรง แรงมาก แรงแต่หัวไปเลยแรงแต่ปวชปีแรกเลย ทำไมเป็นอะไรเพื่อนว่าอะไร
เพื่อ
นะ
เพื่อนบอกว่าพ่อทำคลิปปัญญาอ่อน
เพื่อนเข้ามาดูคลิปพ่อแล้วบอกพ่อทำคลิปปัญญาอ่อนเหรอ
อืม
เออทำไมเอ็งโกรธอ่ะ
ก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบนี่พ่อจะบอกให้
อ่ะ
เอ็งไม่ต้องไปเดือดร้อนหรอกเขาว่าพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อเนี่ยจะบอกให้โคตรมึนน่ะ บางครั้งโลกมันก็อยู่ยากอะลูกโลกมันอยู่ยากก็ต้องเจอเพื่อนที่เขาแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติพ่อสำคัญพ่อถามเองก่อนว่า เองชอบไหมเวลาที่เพื่อน พูดแบบเนี้ย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะเออถ้าเองไม่ชอบ เองต้องไม่ทำแบบเพื่อนนะ
อืม
เออแค่นั้นพอเรื่องอื่นแค่เรื่องอื่นไม่เป็นไรเขาจะด่าว่าพ่อไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติเองไม่ต้องเดือดร้อนเองไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา นะไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปอะไรเขาเดินผ่านไปเลยพ่อไม่ได้สอน ให้เองไม่สู้คนนะ พ่อแค่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเขาด่าพ่อเขาไม่ได้ด่าเองไม่เป็นไรพ่อโคตรมึนเพราะฉะนั้น นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกแล้วเองที่สำคัญนะเองอย่าไปแกล้งเขาก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเองไปแกล้งเขาก่อนด้วยหรือเปล่าก็ถึงได้ว่าเอาอ่ะเออเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชอบก็อย่าทำแค่นั้นเองโอเค เออ <laughs>